ในห้องครัวครับ นี่ครับ พี่น้องอสกำลังเข้าห้องครัวอยู่ครับ ไปหมดแล้วครับถ้วยจาน มาออกทางไหนดีฮะเอาบุ๊บออกคุณหมอฮะน้ำออกไปได้อ่ะเจาะ ข้างคุณอ่ะฮะ
นั่นน่ะที่เรียนมา
นี่ครับสภาพบ้านครับตัวบ้าน อันนี้ นี่ครับ น้ำนี่มาอย่างนี้ น้ำนี่ไหลมานี่ ทะลักไงครับขึ้นนี่เลย ขอนมุ่งขอนไม้มาเต็มหมดเลยครับ นี่ครับดู นะครับ บ้านหลังนี้นี่เจอหนักกว่าเพื่อนครับ เป็นบ้านพี่สาว โอ้ นี่ท่วมเกือบมิดบ้านครับ น้ำนี่เข้าเต็มหมดเลยครับ โต๊ะเก้าอี้ไม่รู้ลูกไหนมาครับ <laughs> นี่ครับ ขอนไม้ใหญ่ขนาดนี้ยังมาได้ครับ นี่ครับความหนาของดินครับ วันนี้นักกีฬาการกีฬา <laughs> ต้องเหนื่อยเลยครับ <laughs> เอ๊ะ ครับความหนาของดินนี่ลงมาแล้วดูเลย โอ้โห ไอ้ต้อมต้องออกแรงเยอะหน่อยครับวันนี้ นะครับ ครับ ช่วยหาอุปกรณ์กันนี่ครับ หนาขนาดนี้เลยครับ นี่ขี้เปอะต้องเอาออกหมดแล้ววันนี้ <laughs> ในครัวนี่เคลียร์มาหน่อยนึงครับแล้วเปิดทางน้ำออกนู่น ลึก อันนี้ปอ ท้องถิ่นครับวันนี้ ลงมือเองเลย อุปกรณ์เนี่ยก็แสวงเครื่องเอาครับตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหมือนใกล้ อีกนานครับ ครับ นี่ ช่วยกัน เอาเลยครับเต็มที่ครับ พี่น้องวันนี้ทั้งพี่น้องป่าไม้ ครับ ตอนนี้แขวนหน่อยได้ ครับนี่ ครับเคลียร์อุปกรณ์อย่างกัน ช่วยๆกันไปครับ เกือบจะเสร็จแล้ว อีกนาน คนละไม้ละมือก็จะเร็วขึ้นครับ ป่าไม้ทหารครับตอนนี้ นี่ใต้ห้องครัวนะครับ เอาน้ำออกหมดแล้วก็ เหลือแต่ ที่โคนครับที่โคน นี่ก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดครับ อุปกรณ์บนดินครับ ช่วยกัน ครับนี่ ทหารเอารถมาใส่ครับ อุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องใช้ ภายในบ้าน ตู้เย็นไปหมดครับเหลือ นะครับ ของใช้ พังหมดครับ นะครับ เราลุยเองเลยครับ น้ำห้วยขึ้นครับมาทางไหนก็ไปทางนั้นครับ ในถ้ำก้นมัน มาเข้ามาตักอ่ะ นี่ครับ น้ำครับนี่ที่นอนที่เนินที่นอน เต็มไปหมดเลยครับ นี่ห้องใต้ดิน จะหมดแล้วครับ นี่เริ่มเคลียร์แล้วครับ พื้นที่ เคลียร์ไปเป็นส่วนๆครับ ทหาร ห้องครัวเคลียร์เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเอาของเข้า นี่เต็มไปหมดเลยนะครับรองเท้า ยังพออยู่ได้ แต่น้ำนี่ยังไปค่อนทางนู้นครับ นี่แม่เพนครับ ยัง จิกการอยู่ครับ <laughs> เฝ้าของ ของมา ที่โจวิจับนี่